เตรียมเปิดโหมดความบันเทิง รับเทศกาลแห่งความรัก เมื่อนักแสดงหญิงมากฝีมือ โคลอี เกรซ มอเรตซ์ หวนคืนสู่หนังแอคชั่นใน Shadow in the Cloud ประจัญบานอสูรเวหา หนังที่ว่าด้วยเรื่องราวของมอดการ์เรต นักบินหญิงที่ต้องโดยสารเครื่องบินรบ เพื่อนำพัสดุลับไปส่งอย่างที่หมาย ระหว่างการเดินทาง เธอและสมาชิกคนอื่นๆ ต้องรับมือกับการโจมตีทางอากาศของกองทัพข้าศึก รวมถึงประจันบานกับอสูรกายลึกลับ ที่ปรากฏตัวมาทำลายเครื่องบินนั่นเองครับ และสำหรับความรู้สึกหลังดูหนังบู๊เรื่องใหม่ของโคลอี มอเรสนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นหนังที่ตลอด หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบสาม นาที คุณสามารถทิ้งตัว พักสมอง แล้วสนุกไปกับความบ้า ความระห่ำของซีนแอคชั่นเหนือน่านฟ้า ในหนัง Shadow in the Cloud ได้เลยแหละครับ เพราะว่าหนังเรื่องนี้ไม่ต้องการจะอะไรมากมายครับ เขาต้องการแค่จะเสิร์ฟความบันเทิง ขายพลังหญิง ขายความเฟมินิสต์กันแบบเต็มสูบ การดำเนินเรื่องของหนังเรื่องนี้ก็แสนจะเข้าใจง่าย เพราะว่าตัวละครหลักแม่งอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรรู้ หรือกลัวว่าคนดูจะคาใจ หนังเรื่องนี้มีคำตอบให้กับทุกๆการกระทำเลยครับ แถมหยิบยกเอาตำนานเรื่องเล่าของอสูรกายเวหาอย่างเกรมลิน ที่มักจะถูกพูดถึงในช่วงสงครามโลก ว่าเป็นสัตว์หน้าตาคล้ายหนูยักษ์มีปีกที่ชอบมาฉีกกระชากเครื่องบิน จนเป็นเหตุให้เครื่องบินรบต้องดิ่งพสุธานั่นเองครับ ซึ่งหนังก็เอาสัตว์ร้ายตัวนี้นะครับมาเป็นคอนฟลิกต์มาเป็นโจทย์ใหญ่ให้เหล่าตัวละครในเรื่องจะต้องรับมือกับมัน แน่นอนครับว่าไอ้ตัวละครตัวนี้ สัตว์ตัวนี้มันโผล่มาตั้งแต่ต้นเรื่องเลยแหละครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะโผล่มาแค่แป๊บเดียวแวบๆแล้วก็จากคนดูไป มันจะอยู่อาละวาดใส่คนดูไปจนจบเรื่องอย่างแน่นอน และอีกหนึ่งไฮไลท์ใน Shadow in the Cloud นั่นก็คือตัวละครมอดการ์เรตที่นำแสดงโดยสาวโคลอี มอเรส ที่รับภารกิจมาขนส่งพัสดุลึกลับนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็ต้องต่อกรกับอสูรกายนะครับ แล้วต้องคอยต้านการโจมตีจากข้าศึกนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ซึ่งระหว่างภารกิจเหินฟ้าในครั้งนี้นะฮะ หนังจะค่อยๆเล่าภูมิหลังที่แสนจะทรหดของนางเอก ผ่านบทสนทนากับบรรดาลูกทีมนะครับ บรรดาทหารอากาศในเครื่องนั่นแหละ ซึ่งหนังก็ให้เวลากับตรงนี้อย่างมากเลยนะครับ เรียกว่าครึ่งค่อนเรื่องเลยนะครับ เพื่อที่จะให้คนดูรู้จักกับตัวละครหลักนะครับ แล้วก็เห็นใจการกระทำของนางเอกให้มากที่สุด แน่นอนว่าใครที่ไม่ค่อยชินกับการที่เหล่าตัวละครต้องมาต่อบทต่อไดอะล็อกกันนานๆนะครับ คือเรียกว่ากว่าครึ่งเรื่องเนี่ย ช่วงแรกที่ดูหนังเรื่องนี้ก็อาจจะเผลอง่วง เผลอเบื่อก็ได้ และถึงแม้ว่า Shadow in the Cloud จะใส่ฉากการต่อสู้ที่ดูเวอร์วังมาก็ตามนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ว่าน่าจดจำขนาดนั้น และมันก็จะมีอยู่ประมาณ sequence หนึ่งครับ ที่เป็น sequence ใหญ่ๆของเรื่องละ กำลังจะเข้าไคลแม็กซ์นะครับ ก็จะเป็นการต่อสู้บนอากาศ ภาพมันออกมาไม่ได้ดูเนียนตามากนัก ก็เลยส่งผลให้ความสมจริงบางอย่างเนี่ยมันก็ถูกลดทอนลงไปอีกนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ มวลรวมแล้วใครที่กำลังหาหนังดูแก้เครียด ไม่ซีเรียสมาก นางเอกก็ดูแซ่บและก็เผ็ดอีก อย่าพลาดชม Shadow in the Cloud ประจัญบานอสูรเวหา ใครที่ดูมาแล้วคิดเห็นอย่างไร อย่าช้าใส่คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ